วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอารมณ์ 10 อารมณ์แห่งความสำเร็จ อารมณ์เนี่ยมันก่อให้เกิดความรู้สึก 10 ความรู้สึกเนี้ยเพื่อความสำเร็จเลย มันเกิดความรู้สึกแล้วเนี่ย มันก็จะทำได้แบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะเพราะเดี๋ยวอะ ไอเรานี่แหละมันจะอยากทำเอง อารมณ์แรก อารมณ์ love <laughs> อารมณ์รักนะจ๊ะ อารมณ์รักเนี่ย เริ่มต้นจากนี่เลย รักตัวเองก่อนเลย สมมุตินะคะ สมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ย มาโกรธเรา หรือว่าเขาอยู่ในสภาวะที่แบบว่า โอ้เจ็บปวดเจ็บปวดเหลือเกิน <laughs> แล้วเราซึ่งอยู่ตรงหน้าเขาเนี่ย เราจะ ตอบสนอง เขายังไง เราให้ความรักและความอบอุ่นออกไป สภาวะของเขาจะเปลี่ยน สมมุติเขาโกรธเรา เราไม่ต้องยิ้มไม่ต้องอะไรหรอก เราแค่รู้สึกรักก็พอแล้วใช่ไหม สภาวะของเขาจะเปลี่ยนยังไง เมื่อเรารู้สึกว่า เขาก็แบบว่าพรั่งพรูเนาะ เราก็ ส่งความรักออกไป รู้สึกรักออกไป รู้สึกเห็นอกเห็นใจออกไป เท่านั้นแหละ พอแล้ว <laughs> เท่านั้น เท่ากับแชร์พลังงานแล้วนะ พลังงานเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกได้ว่า เรารับฟังเขาด้วยความรัก ความเขลาของการพรั่งพรูมันจะค่อยๆลดลง ลดลง ลดลง แล้วก็สลายออกไปเอง ไปลองทำดู ไม่ต้องเชื่อข้าพเจ้า โอเค อารมณ์ที่สอง นี่ แปลไทยเป็นไทย เห็นไหม ภาษาเราเขียนภาษาใหม่ด้วยนะเนี่ย <laughs> กล้องมันกลับใช่ไหม เราก็ต้องเขียนภาษากลับนี่แหละ <laughs> อารมณ์กตัญญูกตเวที อารมณ์เนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งใน พระคุณ ซาบซึ้งอยากจะขอบคุณรู้สึกกตัญญูในหัวใจ มันแทบจะเท่ากับปิติเลย ซึ่งอารมณ์เนี้ยมันเป็นอารมณ์ เชิงจิตวิญญาณที่แบบโอ้โหจิตวิญญาณจ๋าเลยล่ะ เพราะอารมณ์เนี้ยมันจะทำให้เราอะ มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้น ความกตัญญูทำให้เรา ทำมาหากินขึ้นเจริญขึ้นมันเป็นอารมณ์เชิงจิตวิญญาณ ซึ่งถ้าเกิดเราทำ เราจะไม่รู้สึกว่าอยากจะทำร้ายใคร เพราะเรารู้สึกขอบคุณ เราจะรู้สึกขอบคุณไปหมดซะทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ใช่กตัญญูแต่เฉพาะพ่อแม่อย่างเดียว เพื่อความเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณน่ะเรา ควรมีความกตัญญูเราทุกคนน่ะรู้สึกอยู่แล้วแหละว่าขอบคุณรถอ่ะ ที่มีให้เราขับอ่ะขอบคุณเงินเว้ยมีให้เราจับจ่ายใช้สอยซื้อโน่นนี่กินเว้ยซึ่งเราขอบคุณได้แบบว่าโหทุกอย่างและทุกวันวันละ หลายๆรอบเลย หลายๆรอบจริงๆ อารมณ์ถัดไป อารมณ์ แทนแทนแทน อยากรู้อยากเห็น เฮ้ยอารมณ์อยากรู้อยากเห็น ไม่ใช่สอดรู้สอดเห็นนะจ๊ะอารมณ์อยากรู้อยากเห็น เหมือนอารมณ์เด็ก เด็กจะมีความอยากรู้อยากเห็นอยากเรียนรู้ อยากเห็นว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปโอ้อยากรู้มันจะรู้สึกเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งอันนี้สนับสนุนจักระที่หนึ่งเลย ถ้าเรามีความอยากรู้อยากเห็นเราก็จะอยากเรียนรู้โน่นนี่โน่นนี่ถูกปะ สำหรับเด็กๆอ่ะ ไม่ว่าจะยังไงยังไงพ่อแม่จะบ่นยังไงจะถามเล็กหนาเนี่ย ก็ยังอยากรู้อยู่ดีอ่ะ และสำหรับเด็ก เขาจะต้องโตถูกไหม แปลว่าถ้าเราอยากรู้อยากเห็นแบบเด็กๆอ่ะ เราก็จะโตได้อีก ถึงเราจะอายุเยอะเราก็จะโตได้อีก โตทางจิตวิญญาณโตทางผลลัพธ์ มันจะทำให้งานเราอะสำเร็จได้ง่ายขึ้นเพราะเวลาที่เราอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเราก็จะเหมือนทำการทดลองไปเรื่อยๆเฮ้ยทำแบบนี้แล้วมันได้ผลมาแบบนี้ว่ะ ยังมันต้องได้ผลอีกก็ขยับไปขยับวิธีการทำใหม่แล้วก็ลองใหม่มันจะอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงเฮ้ยถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงเราก็จะได้ลงมือทำมากขึ้นด้วยความแบบโอ้โหโคตรมันอะ โคตรมันนะ เพราะฉะนั้น สำหรับเด็กๆและสำหรับคนที่มีอารมณ์อยากรู้อยากเห็นแล้วเนี่ยพวกเขาจะมีชีวิต เป็นเหมือนการศึกษาที่หาความสุขได้แบบไม่รู้จบเลยเพราะเขาจะสนุกกับการลงมือทำทุกวัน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  นะจ๊ะ อารมณ์ถัดไปอัลลาอัลลา ทันทันทัน อารมณ์ตื่นเต้นหลงไหล อารมณ์นี้นะ ตื่นด้วยเต้นด้วย แล้วก็หลงไหลด้วย เวลาที่เราหลงอยากทำอะไรสักอย่างนึงอะแล้วเราทำแบบหลงไหลเลยเพลิดเพลินเจริญใจเลย ลืมกินข้าว มีไหมเป็นไหม ลืมนอนเลยว่ะเอ้าดึกแล้วเหรอโอ้โหทำเพลินเลยว่ะ เฮ้ยมันไปเรื่อยๆอ่ะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาที่จะอยากทำอยากทำอยากทำแล้วก็หลงไหลในการเห็นผลงานที่มันเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่เราลงมือทำ เลยมันก็จะทำให้เราอ่ะ ไม่ต้องมาพยายามอะไรนักหนาล่ะก็มันอยากทำอยู่แล้วอ่ะมันก็ทำให้งานเราอ่ะเสร็จเร็วขึ้น นั่นเอง ซึ่งมันตรงข้ามกับอะไรอารมณ์เนี้ย คนที่บ่นลำบากลำบากแปลว่าไม่ได้หลงไหลไม่ได้ตื่นเต้น รู้สึกยากรู้สึกลำบากแต่คนที่หลงไหลอ่ะ โอ้โหเหงื่อซกเลยโทรมกายเลยโอ้โหลืมร้อนเลยค่ะ ไม่ลำบากเลยความเหนื่อยมีไหม เฮ้ยถ้าเกิดมามองว่ามันเหนื่อยอ่ะมันก็เหนื่อยแต่มันเป็นไงสนุก เหมือนเดินมาราธอนแล้วมันอะ อย่างนั้นเลย อารมณ์ถัดไปอารมณ์ที่ห้า อารมณ์แห่งความมุ่งมั่นตั้งใจ อารมณ์เนี้ย มันคือ ให้เราอะจัดการมัน จัดการตัวเองเนี่ยจัดการความรู้สึกนี้เนี่ย เป็นเหมือนเราเป็นแม่ยกให้ตัวเองเนี่ยว่าเฮ้ยเราต้องตั้งใจนะเว้ย เป็นเหมือนเราเป็นโค้ชให้ตัวเองเนี่ยเฮ้ยต้องเก่งนะเว้ยแกนี่มันเก่งนะเว้ยเห็นไหมนี่ทำได้แล้วนี่ทำต่อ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  อยากเสร็จอยากให้มันเห็นผล เฮ้ยยังไม่เสร็จสักทีเลย ก็เอาจังหวะนี้มาเป็น คำนี้เลยเอาวะ เอาวะ หรือว่า ฮึบ แบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราจะมุ่งมั่นและตั้งใจ ตามธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย เวลาลงมือทำอะไรไปแล้วเนี่ย มันจะอยากทำให้มันเสร็จ ไม่ชอบมีใครทำอะไรค้างคาหรอก มันอยากทำเสร็จทั้งนั้นแหละ มันจะทำเสร็จไปเองโดยธรรมชาตินี่แหละ นอกจาก ใครจะมาชวนไปแวบนั่นแหละ ฮึบก่อน อึบก่อน ตัวเองอย่าเพิ่งไป ทำก่อน เอาวะก่อน อารมณ์ถัดไปทันทันอารมณ์ยืดหยุ่น <laughs> ไม่ใช่วิชายืดหยุ่น แต่ก็คล้ายๆกัน ก็คือทุกท่าเว้ย เอามันทุกท่า ยืดหยุ่นมันไป เพื่อ กันตัวเองจากความรู้สึกที่ เฮ้ย มันทำผิดอะไม่อยากทำแล้ว เอาวิชานี้มาใช้เลยยืดหยุ่น ผิดก็ทำใหม่สิ เอาท่าใหม่สิเธอ มันเท่ากับว่าเราไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้แบบเป๊ะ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 อ้าว แล้วถ้าเกิดกระแสไฟอีกนิดนึงอ่ะ มันจะไหลแล้วอ่ะ ไฟมันจะติดแล้วอ่ะ แล้วเกิด คนที่คิดหลอดไฟเขาเลิกทำขึ้นมาล่ะ เขาไม่มีวิชายืดหยุ่นขึ้นมา เราไม่มีไฟใช้เลยนะตอนนี้ แต่ตอนนี้เรามี เพราะ วิชายืดหยุ่นเนี่ย คือเรายืดหยุ่นให้ตัวเอง ว่าเราจะทำท่าไหนก็ได้ วิธีไหนก็ได้ เพื่อที่จะให้เกิดผลสำเร็จ เป็นผลสำฤทธิ์ขึ้นมา เราจะพยายาม เพราะเราอยากเห็นผลน่ะ เราก็จะต้องทำทุกอย่าง ทุกท่า ทุกทาง จากโอ้โห ที่เรียนรู้มาเนี่ย จากโอ้โห สมองฉันเนี่ย โอ้โห ปราดเปรื่อง สมองฉันโตกว่าตัวฉันอีกเห็นไหม <laughs> เพราะฉะนั้น เราต้องไม่ยึดติดกับวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ทุกๆคนมีวิธีการของตัวเองเฉพาะตัว อาจจะคล้าย แต่สำหรับฉันมีอะไรพิเศษทริคนิดนึง และนั่นก็จะกลายเป็นผลงานชั้นยอดของตัวฉันเองเลย ทุกคนจะมีผลงานเป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร ชิ้นงานออกจากมาคล้ายๆกันก็ได้นะ แต่ วิธีการฉันน่ะย่อมไม่เหมือนเธอ 100% แน่นอน เหมือน หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลเลยไหม หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งคนเลยไหม นั่นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องยืดหยุ่นในแบบของเราเพื่อเป็นตัวเราเว้ย เราจะเกิดความภูมิใจมากขึ้น ความสามารถในการที่ เราตั้งกฎเกณฑ์เราเนี่ยจะเป็นผู้ที่ควบคุมมันได้ทั้งหมดเลยเพราะเรายอมที่จะยืดหยุ่นกับสิ่งที่เราทำมันเป็นงานของเราอะเราทำไมจะยืดหยุ่นไม่ได้วะเฮ้ยมันเป็นงานของเราอะแล้วถ้าเกิดมันออกมาเป็นผลงานชิ้นใหม่อะหลอดไฟชั้นเกิดโอ้โหสีฟลูออเรสเซนต์ขึ้นมาแบบสี เป็นประกายมากกว่าเหลืองธรรมดาหรือมากกว่าฟ้าธรรมดาล่ะโอ้โอ้โอ้ไม่พิเศษเหรอมันต้องมีไอเดียปิ้ง แบบหลอดไฟเลย อ่ะต่อไปอุ้ย อารมณ์ที่7อารมณ์ ศรัทธา รักและศรัทธามักมาคล้ายๆจะคู่กัน แต่ศรัทธาเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะคิดถึงศรัทธาครูบาอาจารย์ศรัทธาศาสนาศรัทธาสิ่งที่น่าเคารพบูชาแต่สิ่งนี้คือดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการที่เราสามารถที่จะเคารพนับถือใครได้แปลว่าเรามีความเคารพนับถืออยู่ในใจของเราคนอื่นเขาเคารพนับถือเราได้เหมือนกัน ให้สิ่งใดได้สิ่งนั้นนั่นแหละ นี่แถม <laughs> อย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่องศรัทธาศรัทธา เหตุการณ์ทุกวันนี้นะมันมีอะไรที่มันไม่แน่นอน มันมีสถานการณ์เปลี่ยนไปตลอดเวลาเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแม้แต่ในวินาทีถัดๆไปเนี่ยฉันยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละมันก็ทำให้เราตื่นเต้นนิดนึงเราก็ลืมเตรียมพร้อมกับมัน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเราศรัทธาในตัวเราเองว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันเนี่ยแม่งโคตรเก่ง ฉันรู้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็ผ่านฉลุยเว้ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่ผ่านมากี่ร้อนกี่หนาวแล้ว ทำยังไงถึงจะเกิดความศรัทธาในตัวเอง ย้อนกลับไปมองความสำเร็จของตัวเองข้างหลังดู ที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเวลามันเกิดสถานการณ์แบบเนี้ย ฉันทำแบบนี้เว้ยฉันนึกถึงสถานการณ์เดิมได้ว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะฉันรู้สึกแบบนี้ฉันทำแบบนี้มันสามารถเอากลับมาใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยแล้วมันก็ผ่านไปทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับทุกชีวิตจริงๆตราบใดที่ตอนนี้วินาทีนี้เรายังนั่งดูกันอยู่เรายังได้ยินเสียงกันอยู่เรายังหายใจได้อยู่เนี่ยเว้ย แปลว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะเว้ย เอาประสบการณ์ที่เราเคยทำแล้ว มันชื่นใจมันประสบความสำเร็จแล้วฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยแม้เป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะ เอามาประกอบเป็นตัวเราสิ เก็บ จิ๊กซอว์เล็กๆไอ้พวกนั้นน่ะมาประกอบเป็นตัวเราสิ เราจะได้รู้สึกศรัทธาตัวเองมากขึ้น มันไม่ใช่ว่าทำตามตัวอย่างใครเลยเห็นไหมทำตามตัวอย่างตัวเองเนี่ยฉันเข้มแข็งขนาดไหนมันผ่านมาได้เนี่ยมึงหรือโอ้โหเหตุการณ์น่าเศร้าน่าร้องไห้น่าฆ่าตัวตายมากเลยแล้วมึงมานั่งตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย แล้วยังยิ้มได้ด้วยนะ แล้วยังเฮฮาปาจิงโกะได้อีกนะ เพราะอะไรอ่ะ ฉันศรัทธาในตัวฉันเองไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันผ่านได้ ศรัทธาใดไม่เท่าศรัทธาตัวเองนะจ๊ะ อารมณ์ถัดไป ปัง ร่าเริงเริงร่าอัลลา ไหนไหนไหนแถวนี้มีชาวดาวถึงร่ามาไหมจ๊ะอายา อารมณ์นี้นะ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะหลับหูหลับตาร่าเริง ฉันใส่แว่นตาสี ดอกกุหลาบอยู่ตลอดเวลาที่ไหนอะไม่ได้แปลว่าแบบนั้นตัวเอง แต่มันแปลว่า เรามองเห็นทุกอย่างด้วยตาของฉันนี่แหละไม่ต้องใส่แว่น ยี่ห้อกลีบกุหลาบ บานแย้มเลย ฉันยอมรับทุกอย่างฉันมองเห็นทุกอย่าง เพียงแต่ฉันน่ะ ฉลาดมาก ไม่ว่าฉันจะเจอเรื่องลบอะไรอ่ะเฮ้ยสมองฉันน่ะพลิกกลับมาเป็นเรื่องดีหมด อันนี้ถ้าเกิดเป็นเชิงจิตวิญญาณนะ ขอบอก ทุกสิ่งเป็นสิ่งเดียวกันเราจะไม่มีวันรู้จักสิ่งที่มันสว่างสดใสเราจะไม่รู้จักแสงสว่างเลยถ้าเราไม่มีความมืด ถ้ามันสว่างไปหมด ทุกอันเลยทุกอย่างเลยเราจะรู้จักไหมว่ามันคือความสว่างเราคงไม่เรียกมันว่าความสว่างใช่ไหม เราคงไม่เรียกมันเลยอ่ะเพราะไม่มีอะไรมาเป็น ฉากหลังของความสว่างอันนั้นนะเพื่อที่จะมาบอกว่าอันนี้มันสว่างนะเว้ย เพราะมันมีความมืดไงมันถึงมีความสว่างไง เพราะฉะนั้นเราฉลาดพอที่จะ มองเห็นสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าว่า มันไม่มีความจำเป็นใดๆที่เราจะต้องเป็นทุกข์ ที่เราจะต้องใส่พลังลบๆเข้าไปเพื่อลดทอนอำนาจ power ของตัวเองอะ เราจะหมดแรงเวลาเราเจออะไรเรื่องลบๆเรื่องเศร้าเรื่องอะไรเนี่ยมันจะค่อยๆห่อเหี่ยวลงไปอย่างเงี้ยร่างกายมันจะไปห่อเหี่ยวไปตามคำเลยอะ ไปตามความรู้สึกหรือไปตามสิ่งที่เราตีความเลยอะ แต่ถ้าเริงล่าล่ะล่าเริงล่ะ ยิ้มล่ะเบิกบานล่ะ Hello Hello ก๊อกก๊อกก๊อก เป็นไงพลังงานสั่นจ้าเราทุกคนคือพลังงานเว้ย ถ้าพลังงานไม่สั่นสะเทือน ไม่ร่าเริงเบิกบาน มันจะคือพลังงานไหมมันก็นิ่ง มันก็ห่อเหี่ยวลงห่อเหี่ยวลงไปเอง เพราะฉะนั้น การร่าเริงคือการสร้างรูปแบบใหม่ในการตอบสนองอีเรื่องที่มันท้าทายอะ แบบจริงใจด้วยนะเว้ย ไม่ใช่ล่าเริงแต่แบบว่าเจอสถานการณ์ปุ๊บทำเป็นล่าเริงกูกลับบ้าน <laughs> แม่จ๋าช่วยหนูด้วยไม่ใช่นะจ๊ะเราก็ต้องล่าเริงตลอดเวลามันคือความฉลาดไม่ใช่การไม่ยอมรับความจริงโอเคไหมโอเคไหม อารมณ์ถัดไปอารมณ์ที่เก้าต่อกันเลยร่าเริงแล้วก็มีชีวิตชีวา อารมณ์มีชีวิตชีวาเนี่ย ก็คือการเคลื่อนพลังงานนั่นเองเราทุกคนถ้าลองเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องเราแต่ละคนดูสิ เราจะมีเป็นหน้าสวยๆอย่างนี้ไหม ซั่วทรงองค์เอวมีใช่ไหม <laughs> เราจะไม่เห็นอย่างนี้เลยเราจะเห็นมันเป็นดวงดวงจุดจุด <laughs> เราจะเป็นพลังงานกันหมดเลย ถ้าเราส่องกล้องจุลทรรศน์ดู แต่ตาของมนุษย์เนี่ยมันมองเห็นมีประสิทธิภาพได้เท่านี้ไงสาวสวย100 เมตรเห็นไหม ถ้าฉันมองใกล้จนแบบว่าโหขยาย600 800 100,000 เท่าเป็นไง ไอ้นี่มันคนไหมเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือพลังงานหมดเลย และพลังงานคุณสมบัติของมันคือเคลื่อนที่ ถึงจะมีพลัง แรง แรงแรง รถแรงๆเป็นไงโอ้โห มันเหยียบมันมันบิดมัน แล้วรถบิดไม่ขึ้นเป็นไง ไม่อยากขี่เลย ไม่มันเลย ช้าเป็นเต่าเลยลุงเพราะฉะนั้นพลังงานต้องสั่นไหว ถ้าถึงช่วงเวลาที่มันจะต้องเบรกนิดๆหน่อยๆเราก็ใส่ดนตรีเข้าไปขยับร่างกายเข้าไป เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะมีแรงมากขึ้น การใส่พลัง power เข้าไปเนี่ยโอ้โหอารมณ์มาแรงเนี่ย มันทำให้เราอะมีชีวิตชีวาเว้ยถ้าสมมุติว่าออกมาปุ๊บอะ มีชีวิตชีวา เป็นไงผลสำเร็จออกไหมผลสำลิดมาไหมมา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตื่นเช้ามาโอ้ยเดี๋ยวนอนต่ออีกหน่อยนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพลังงานก็ไม่เคลื่อนไหวแล้วจะอยากทำไหมอยากแต่จะนอนอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ แล้วแรงดึงดูดของโลกมันก็ดึงพลังงานเราล่วงลงล่วงลงเราต้องมีชีวิตชีวาเข้าไว้ มันไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะอื่นเลยมันอยู่ที่สภาวะ ใจล้วนๆไอ้น้อง <laughs> สุดท้ายอารมณ์นี้สำคัญมากอารมณ์ของการเป็นผู้ให้ มันจะทำให้เราไม่ได้อยากเลิกทำอะไรเลย ผลงานของทุกๆคนเนี่ย ถ้ามันจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดมันต้องมีประโยชน์กับผู้คนมากที่สุด และการที่เราอยากจะเป็นผู้รับจนตัวสั่นเนี่ย เราจะไม่มีสิทธิ์เลยถ้าเราไม่ปล่อยพลังงานการให้ออกไปอะ เพราะพลังงานมันต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะจ๊ะมันจะอยู่นิ่งๆนอนเน่าเป็นน้ำเน่าไม่ได้ เคยเห็นน้ำที่มันอยู่นิ่งๆแล้วมันไม่ไหลไหม มันจะกลายเป็นสีฟ้า แล้วในนั้นน่ะ มันจะกลายเป็นสารพิษไปเฉยเลยกินก็ไม่ได้แม้แต่แค่จะเอาเท้าหย่อนหรือเอานิ้วหย่อนลงไปอ่ะก็คันแล้ว ไม่บริสุทธิ์แล้วล่ะไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ถ้าพลังงานไม่เคลื่อนไหวไม่เคลื่อนที่อ่ะ อยากรับอย่างเดียวอ่ะไม่อยากให้อ่ะ แล้วมันจะสมบูรณ์ได้ไหมอ่ะ การให้ แปลไทยเป็นไทยว่าอะไร คือการที่อยากมีส่วนช่วยพอเราอยากมีส่วนช่วยปุ๊บเฮ้ยเราเห็นทีมนี้เขาทำอะไรสักอย่างนึงแหละฉันอยากช่วยวะฉันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันช่วยได้วะ เหมือนฝึกงานไหมอี เหมือนฝึกงานเลย แล้วฝึกงานด้วยความเต็มใจด้วย เพราะว่าสิ่งเนี้ยฉันชอบทำ ฉันทำแล้วฉันสนุก แล้วยิ่งมีพรรคพวกด้วยนะเว้ย เฮ้ย โคตรมัน โคตรมัน มันมีพวกอะ มันมีเฮอะ ถูกปะ มันจะสนุกมาก เรามีส่วนช่วย มีส่วนสนับสนุน ไม่ว่าเราจะทำอะไรอะ แม้แต่การเลี้ยงลูกอะ มันก็เป็นผลงานเหมือนกันถูกปะ ถ้าเราเป็นฝ่ายสนับสนุนได้ เราจะรู้สึกโอ้โห อยากทำอีกอะ อยากทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะช่วยเขาอะ เพื่อที่จะสนับสนุนเขาอะ เพราะฉะนั้นเราจึงอยากทำตัวเองให้มัน perfect เพื่อที่จะได้มีความรู้สึกว่าเป็นผู้ให้อะ สมมุติว่าโอ้โห อ่อนเพลียละเหี่ยใจมาเลย ฉันอะเฉยๆมากเลย ฉันเซ็งมากเลยตอนนี้ ฉันไม่รู้จะทำอะไรเลย ฉันหมดแรง ทำวิธีนี้เลยนะ อันนี้ช่วย อารมณ์นี้โคตรช่วยเลย ลองออกไปทำประโยชน์ให้ใครสักคน เก็บขวดน้ำเล่นๆนี่ก็ได้ อ้าว เตะพอดีเลย อ่ะ เก็บไปเว้ย อ้าว ตรงนั้นมีคนเก็บขยะ เอาลุง ถ้าเราเห็นสายตาลุงคนนั้นปุ๊บ เราจะรู้สึกดีทันที ทันทีทันใด และพลังงานนั้นน่ะ มันโฟลว์ทันทีเลย ลองไปทำเอง ไม่ต้องเชื่อข้าพเจ้านะจ๊ะ ทุกอารมณ์คือไปทำเอง แล้วจะรู้สึกจริงๆ เพราะเกิดมาก็นานโข ก็ลองทำมาทุกอารมณ์และมันโอเคที่สุด ถ้าเกิดสมมุติว่ากลัวลืมเนี่ยเดี๋ยวจะทวนให้นะ เพื่อจะได้เอาไปจดกัน แล้วก็เอาไปใช้กันนะจ๊ะ 1 อารมณ์รัก 2 กตัญญู 3 อยากรู้อยากเห็น 4 ตื่นเต้นหลงไหล 5 มุ่งมั่นตั้งใจ 6 ยืดหยุ่น 7 ศรัทธา 8 ร่าเริง 9 มีชีวิตชีวา 10 ให้ ให้ <laughs> บายบาย